พาเด็กน้อยไปเที่ยวครับ เอฟ ซี แม่แก้วมังกรครับผม แก้วมังกรสวยนะต้องอยู่ข้างหลัง เพียบ <laughs> ทีมงานลุงหวด น้องอยู่ข้างหลังเต็มหมดแล้วฝนตกเราออกไม่ได้ โอ้ข้ามไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว เอฟ ซี เห็นไหม ต้องกลับแล้วครับผม ทางไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ต้องกลับ เอฟ ซี แล้วไปไม่ได้หรอก ทางเพครับผม มีที่ใหม่ให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวจะเข้าไปน้ำตกกันท่าไปเด็กเดี๋ยวจะไปเหยียบผักเขา ผักขิง เอฟ ซี ดูแก้วมังกรนะ อ่าครับผม อ่าขิงใช่ไหมซี อู้นะวิวฮะผม สุดยอดอ่างหนองแม่นา นี่ป่าแก้วมังกรนะ ผมสุดยอดไหมซี แก้วมังกรเนาะ เนาะต้นไม้ต้นไอ้ พาดีเนีย เยอะปลูกเยอะอยู่ หนองแม่น้ำมันก็สมบูรณ์ เอฟ ซี มีไร่หม่อนไร่ ขิงไร่ผัก แถวเนี้ยเป็นดงทั้งนั้นแหละครับเนี่ยขวามือผมเนี่ยซ้ายมือทั้งนั้นนะฮะ เป็นดงดิบมานั่งล่าสัตว์สมัยก่อนนะ อันนี้มันเจริญหมดแล้วมาอยู่แต่สองหกครับผม ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มหล่อๆนะ ไม่ใจรักครับท้อจังเลยทำไมท้อแล้วทีนี้ ก็มีทั้งดีทั้งชั่วเขาตำหนิมาลุงหวดคนใจน้อยไงใครตำหนิไม่ได้ท้องานเราหลังรถ ตัวเก่งงั้นนะฮะ เอฟ ซี เป็นบริเวณกองร้อยเก่านะ เอฟ ซี แถวเนี้ยโอ้โอ้ ได้ นะ กองร้อยเก่าเป็นดงงั้นแถวนี้ ไม่เตียนอย่างนี้หรอกเดี๋ยวนี้มันก็ แปลกไปหมดแล้วครับผม พื้นที่เนาะ คนมาอยู่ความเจริญก็อย่างว่าเนี่ยความเจริญมาก็เป็นงี้ เอฟ ซี โอ้ ขอบคุณมากครับซีที่ให้กำลังใจลุงหวดมาถึงขนาดนี้นะฮะมาไกลแล้วขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ฮะไปเรื่อยครับผม